สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้ก็มาดู เขาเรียกรังนกกระจาบอยู่ข้างๆถนนนี่เอง นี่ นะครับตอนนี้ก็ทุ่งนาเขียวกระจี เป็นด้วยข้าว นะข้าวยาวไปนู้นแปลงหนึ่งก็มาจากสามไร่สี่ไร่ นะแถวนี้ก็ต้นตาลเยอะ วันนี้ก็มาดูต้นตาลฝั่งนี้ นี่ฝนเพิ่งตกหยุดนะ ฝนฝนเพิ่งตกแม่สักพักนี่เองพอหยุดตกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงลุงดำก็ขับรถออก ออกมาดู ตอนนี้ก็มาเจอเขาเรียกว่ารังนกกระจาบอยู่ฝั่งนี่ นี่เห็นไหม นี่รังนกกระจาบนี่ รังนกกระจาบก็มีสีเขียวสีแดง ไอ้สีเขียวๆนี่ก็คือการสร้างรังใหม่ นะครับสร้างรังใหม่ นะครับสร้างรังใหม่แต่ทีนี้ เรามาดูใกล้ๆว่าสีแดงสีเขียวนี่ สร้างรังใหม่ตรงนี้เห็นไหม นี่เต็มเลย มีรังสองชั้นเนี่ย แต่รังที่มีคอนอยู่ตรงกลางสีเขียวๆนั้นรังตัวผู้นะ ตอนนี้นกกระจาบนี่ก็คือนกกระจาบ นกกระจาบนี่ก็จะสร้างรังสวยเห็นไหม เขาจะบินนะเห็นรังสร้างรังนะ เห็นไหม เสียงร้องโอ้โหรังเขียวๆเพิ่งสร้างใหม่ ตรงรังต้นนี้ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบรังได้แหละนี่ ซ้อนๆกันอยู่ครับนู่นบินเต็มเลย ฝั่งนู้นก็มีต้นนี้ต้นเดียวก็ สี่สิบกว่ารังได้ครับนี่ นั่นเห็นไหมนั่น เห็นไหมนะบินสร้างรัง ใบตรงนี้ก็ต้นเดียวกัน กำลังสร้างเห็นไหม นู่น สีเขียวสร้าง นู่นอีกนู่นสีเขียวกำลังสร้างนะข้างบน อ่ะเห็นไหม นี่นี่บนสร้าง นี่ตรงนี้ ทางนี้ก็สร้างเยอะ ฝั่งนี้ ด้านฝั่งนู้นก็สร้างนู่นยอดขึ้นไปข้างบน อ่ะส่วนมากทางยอดๆเขาจะไม่ค่อยสร้าง เพราะลมมันแรงพอลมมันแรงมันก็จะตี ถ้าล่างๆมานี่ลมไม่ค่อยแรง เขาจะดูลมด้วยนะ ปีนี้ฝั่งไหนลมมาปั๊บคอยด้านที่ลมมาแรงเขาก็ไม่สร้าง ถ้าวันไหนลมน้อยๆสร้างสมมติว่า ปีนี้นะลุงดำว่าลมฝั่งนี้มันมาแรงเนี่ย นี่มาแรงพัดมาฝั่งนี้ นะ เขาก็สร้างฝั่งที่เลยลมไม่แรงฝั่งนี้ เห็นไหม สร้าง เออไม่ใช่ว่านกก็มีภูมิปัญญาของเขานะ ก็แปลกดีเหมือนกัน นะ ตอนนี้ก็มาเดินดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาลมแรงไม่แรงเขาก็จะมีพุ่มไม้ฝั่งคันคลองฝั่งเนี้ย เขาจะมีคลองน้ำชลประทานอยู่นี่ เห็นไหม คลองน้ำชลประทานนี่ นกกินปลาเรื่อย นี่คลองน้ำชลประทาน น้ำไหลทั้งปีอย่างชาติ นกก็เยอะ แล้วมาดูต้นนี้ ต้นนี้ตาลที่เรามองเห็นนี่สีดำนี่นะ นี่ตาลลูกนี้จำไว้เลยนะครับนี่ ขยายสุดแล้ว ถ้าตาลอย่างนี้เขาเรียกว่าตาลหม้อจะเป็นสีดำ ถ้าตาลทองนี่จะตูดจะสีทองทองแดงๆอย่างนั้นนะ สีเหลืองๆแดงๆนี่ก็เรียกตาลหม้อนะครับนี่ นี่ตาลต้นนี้นะที่มีงวงอยู่เยอะๆอย่างเงี้ย งวงที่เรียกนี่เขาเรียกงวงมัน ตาลตัวนี้ตาลตัวผู้นะ นี่เห็นไหม ตาลตัวผู้ตาลตัวเมียเนี่ยนี่ นี่ตาลตัวเมียจะมีลูกนี่ นะครับคนมาดูว่าการแยกตาลตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงเดี๋ยวลุงดำจะเห็นชัดๆเลยนะ ว่าตาลตัวผู้นี่นี่ จะมีเขาเรียกว่านี่ตาลตัวผู้ที่มีรังนกกระจาบอยู่เยอะๆนี่ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าตาลตัวผู้นะ นะ เขาบอกเคล็ดลับลุงดำไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะ ถ้าลูกตาลมาปลูกออกลูกตัวเมียอย่างนี้นะ นี่ นะ ถ้าอยากได้ตาลตัวผู้งอกนี่ก็เขาเรียกว่า ให้คว่ำลงหน้าคว่ำคว่ำลูกตาลลง มันจะเป็นเซ็กซี่นะ เออถ้าอยากตาลตัวเมียก็หงายไว้เอองั้นนะ แต่คนผมผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเห็นคนชาวบ้านเขาพูดอย่างนั้น แต่ผมคิดว่า มันจะเป็นตัวเมียตัวผู้มันก็มันก็แล้วแต่ธรรมชาตินะผมคิดอย่างนั้นนะ แต่บางคนว่าเคล็ดลับการปลูกตาลตัวผู้ตัวเมียเป็นอย่างนี้เอาแยกได้เลยนะว่าตาลตัวผู้เป็นไง นะครับนี่เราไปดูโคนต้น ดูโคนต้นอย่างนี้นะดูไม่ออกนะโคนต้นมันก็เหมือนกันละโคนต้นตาล แต่สิ่งสำคัญก็คือการออกลูก นะออกลูกนี่ ดูลูกตาลนี่เขาเรียกตาลหม้อนะ นี่เห็นเป็นไงตาลหม้อลูกเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าลูกสุกเนี่ยเอาไปทำพันธุ์ได้นี่ดูดู นี่เห็นลูกใหญ่ไหมครับนี่ นี่ลูกใหญ่สวยนะครับตาลหม้อนี่เขาเรียกตาลหม้อ นะตาลหม้อคือตาลสีดำ ตาลทองคือตาลสีแดงตูด แต่ตาลหม้อนี่จะตระกูลเขาจะใหญ่กว่าตาล ตาลทองนะ ตาลทองมันจะตูดสีแดงๆออกเหลืองๆหน่อยนะตาลทอง นี่ ตัวผู้ตัวเมียรู้แล้วนะครับว่า ตัวผู้ คือ ไม่มีลูก นะครับตัวเมียคือออกลูกไงตัวผู้ไง นะแยกต้นตาลออกเลยนะ ตาลตัวผู้อย่างนี้ตาลตัวเมียอย่างนี้ถ้าใครอยากให้ตาลที่ ได้ผลออกลูกใหญ่หรือลูกอะไรดีนะ ถ้าเรามีต้นตาลแบบที่ลุงดำไม่เห็นนั่นน่ะ นี่หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นอย่างนี้นะ เออตัวตัวผู้ไว้สักสองต้นก็ดี ต้นตาลหนึ่งต้นต้นตาลห้าต้นมีตัวผู้หนึ่งต้นกำลังดีเลยครับนี่ นะครับถ้าไม่มีตาลตัวผู้การเจริญพันธุ์หรือการเจริญดอก ดอกเกสรนะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ นะ เออจะรอแมลงวันเออแมลงผึ้งหรือแมลงอะไรที่ชอบตอนเกสรกินน้ำหวานหรือนกหนูอะไรก็ต่างๆแต่ถ้าเราปลูกแล้ว มันมีตาลตัวผู้เยอะก็เก็บไว้เลยก็ได้ นะครับมันก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้น เอาทำแปรทำไม้ได้นะครับนี่ นี่มาดู รังนกกันนี่ ตาลต้นตัวเมียนี่ก็มีรังนกเยอะ มีประมาณสักสิบกว่ารัง สิบกว่ารังนะแต่ตาลตัวผู้นี่มีประมาณ สี่สิบห้าสิบรังไม่ใช่สามสิบรังที่ลุงดำบอกแล้วนี่ ฝั่งนี้เยอะแยะเลยนี่ นี่ฝั่งนี้ลองดูนะ ไล่แต่ข้างล่างขึ้นไปนะ มีรังซ้อนด้วยนะ ไต่ขึ้นไปนู้นนู้นนู้นถึง โอ้โห ถึงยอดนะ เออดูตาลตัวเมียนี่ หนึ่งรังสองรังสิบกว่ารัง แล้วลูกตาลฝั่งนู้นมันติดกันสองต้นเนี่ย นะ เวลาปลูกตาลต้นหนึ่งห่างประมาณ ยาต่ำกว่าแปดเมตร สิบเมตรกำลังดี นะครับนี่ แล้วลุงดำก็จะดูว่า รังมันอยู่อย่างฝั่งนี้มีไหม มีต้นสะเดาบังหน่อย เรามาดูต้นนี้ว่า ต้นต้นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าไอ้ อ่านี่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 มีสองลัง สองลังสามลังสี่ลังเหมือนกันนี่ฝั่งนี้เห็นไหม นู่นเห็นลังมันมีแล้วตัวเมียก็มีลังเยอะ ตกแล้วฝั่งนี้สองต้นนี้นะประมาณร้อยกว่าลังนะ มันซ่อนกันไว้นะครับพอซ่อนไว้เยอะแยะเลย นะครับนี่ ตรงนี้บังตรงนั้นตรงนั้นบังตรงนี้นี่ อยู่ในกาบตาลก็มีทุน สร้างใหม่ก็เยอะ สร้างใหม่ ฝั่งเดี๋ยวลงมาดูฝั่งใหม่ก็มีเยอะ นี่เห็นไหม ปูนบินว่อนเลย รังตัวผู้เราก็จะเห็นที่มีคอนตรงกลางกันรังตัวผู้ เห็นไหมรังตัวผู้ ที่มีคอนจับเดียวถ้ารังตัวเมียมันจะมีบานๆยาวๆอย่างนี้ บางรังนี่เขาจะทำต่อกันนะ เรามาดูข้าวลาตาล มาดูข้าวว่ามี ตาลหล่นหรือมี เขาเรียกว่ารังนกกระจาบหล่นหรือไม่ นะครับ นี่ โอ้โห ตอนนี้ก็เนี่ย รังนกกระจาบหล่นหรือไม่เรามาดู มาดูกันว่า รังนกกระจาบมีลูกตาลลอยอยู่นี่นะ ดูรังนกกระจาบนะครับนี่ นะมาดูก่อน อ๋อตาเล็กๆออกลูกอ่ะ โอ้รังนกกระจาบหล่นไปหนึ่งรัง โอ้หล่นหนึ่งรังอยู่ตรงนี้ ตรงข้าวนี่นี่รังนกกระจาบหล่นนี่เห็นไหม อ่ะหล่นละหนึ่งรัง แล้วก็หล่นตรงนี้อีกรังหนึ่งนี่ นี่อีกรังหนึ่งหล่นอยู่ตรงนี้ นะครับตอนนี้ นะ ตอนนี้ก็รังอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้รังใหญ่มาก นะครับนี่ ลูกตาลรัง โอ้ลูกตาลลูกตาลนี่ถ้า ข้ามปีแล้วปลูกไม่เกิดนะ ถ้าปีนี้ก็เอาลูกตาลสุกๆแล้วเราก็ไปปลูกได้ นะถ้าเอาข้ามปีไปเขาเรียกว่า มันเกิดจากความร้อนเขาเรียกเม็ดตาลมันจะฝ่อ ถ้าอะไรจากจะปลูกตาลนะ ก็เอาปีต่อปีแหละ เวลาปีต่อปีหมายถึงว่าออกปีหนึ่งออกลูกครั้ง พอออกลูกเสร็จแล้วเราก็เอาลูกเนี้ย ลูกที่เราเห็นสีดำๆเนี่ย เนี่ยทานนี้สุกแล้วไปทำต่อได้อีกทีหนึ่ง นี่แหละนี่ ตาลนี่แหละ นะตาลหม้อลูกใหญ่ บางลูกหนักถึงสามกิโลนะ อันนี้ก็ลูกหนึ่งก็สองกิโลกว่าโลกว่าทุกลูก นะ โอ้โห นก กระจาบลูกเยอะแยะเลย นี่นะครับทีนี้ตรงไหนที่มีรังนกกระจาบเยอะๆลุงดำก็จะถ่ายให้ดู ตอนนี้ประมาณ สี่โมงเย็นเกือบห้าโมงเย็นแล้วนี่ อากาศก็ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอดีลุงดำเจอรังนกกระจาบก็เลยถ่ายดู นี่ นี่ขยายสุดแล้วนะ นี่ แล้วก็ไม่ต้องขยายลองให้ดูนี่นี่ นี่ไม่ได้ขยายนะ ให้ดูรังนกกระจาบ ชัดไหมนี่ แล้วก็ให้ดูรังนี่ตัวผู้นะ นี่ต้นตัวผู้จะมีงวงงวงอะไรเนี่ย มาดูตัวเมียก็จะมีลูกอยู่ตรงนี้เห็นไหม นั่นแหละตัวเมียแล้วก็มาดูคูณ อยู่ไกลๆกันนี่รังร่วงก็มี นะ ลองดูดูตามธรรมชาติของลุงดำลุงดำชอบถ่ายที่มัน มีรังนกกระจาบเยอะๆซ้อนกันอย่างเงี้ยรังสีเขียวก็เพิ่งสร้างใหม่ รังเก่าแล้วก็สีนั้นร่วงไป นี่เห็นลูกตาลก็เยอะนี่ รังตัวผู้ก็มีหนวดมีอะไรเนี่ยนะ นี่ แค่นี้นะครับจากลุงดำก็สวัสดีครับมาดูรังนกกระจาบกับลูกตาล ตาลหม้อนะครับสวัสดีครับ